สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TRNTV คนอ่านข่าว ก่อนการรับชมคลิป โปรดกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการดีๆอย่างคนอ่านข่าว สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ พบแล้วคุณตาวัยเจ็ดสิบ ถูกดินยุบถล่มทับ หลังเจ้าหน้าที่ค้นหานานกว่า สิบหก ชั่วโมง พบแล้วคุณตาวัยเจ็ดสิบ ปีถูกดินยุบถล่มทับภายในสวนผลไม้จังหวัดสุราษฎร์ธานี หลังเจ้าหน้าที่ระดมกำลังค้นหาใช้เวลานานกว่า สิบหก ชั่วโมง จากกรณีเกิดเหตุดินยุบเป็นหลุมกว้างบริเวณสวนผลไม้หมู่สาม บ้านวังศิลาอดิเรกสาร ตำบลเพิ่มพูนทรัพย์ อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีผู้ติดอยู่ในหลุมเป็นชายหนึ่งราย ทราบชื่อคือนายสุชาติ ศรีไกรไทย อายุ เจ็ดสิบ ปี ด้วยเกิดเหตุเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ นำเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องจักรกลเข้าให้การช่วยเหลือ เช่น อำเภอบ้านนาสาร โรงพยาบาลบ้านนาสาร สภ.บ้านนาสาร อบต.เพิ่มพูนทรัพย์มูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานี โดยตำรวจพจว.สุราษฎร์ธานี สนับสนุนชุด อี โอ ดี ภาคเอกชนสนับสนุนรถแมคโครสี่คัน รวมกันค้นหาอย่างต่อเนื่อง กระทั่งพบร่างของนายสุชาติผู้เสียชีวิต อยู่ในหลุมดังกล่าว โดยใช้เวลานานในการค้นหากว่า สิบหก ชั่วโมง ก่อนนำส่งชันสูตรต่อที่โรงพยาบาลบ้านนาสารด้านนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้สั่งการให้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุราษฎร์ธานี สำนักงานทรัพยากรธรณีเขตสี่ เข้าตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ เพื่อหาสาเหตุการเกิดหลุมยุบ เพื่อกำหนดแนวทางป้องกันและแก้ไขต่อไปสำหรับข่าวนี้หากท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนทักทายกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ khaosod ออนไลน์ ขอขอบพระคุณทุกท่านกับการรับชมคลิปกับช่อง TRNTV คนอ่านข่าว ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ